สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้มาพร้อมกับ topic และประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าเกิดขึ้นในสังคม บ้านเรา ทุกๆสังคมนั่นแหละครับกับประเด็นปัญหาเนี่ย ก็คือ เมื่อหน่วยงานของรัฐเนี่ย นะครับคัดค้านการรังวัดออกโฉนดที่ดินเนี่ย พนักงานเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยจะไกล่เกลี่ย เพื่อ หาข้อยุติไม่ได้นะครับ เพราะอะไรครับ ไม่มีกฎหมายให้อำนาจทำได้ที่ไปที่มาก็คือ กรณีที่มีการโต้แย้งสิทธิ์กันมีการยื่นคำร้องคำขอออกโฉนดต่อสำนักงานที่ดิน ต่อมามีการออกไปรังวัดเมื่อออกไปรังวัดแล้ว หน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษาคุ้มครองป้องกัน ที่ดินของรัฐ เขาก็คัดค้าน การรังวัดโดยให้เหตุผลว่าพื้นที่ที่จะไปยื่นคำขอออกโฉนดเนี่ย มันเป็นที่ดิน หลวงที่ดินรัฐ หรือชื่อทางการหน่อยเขาเรียกว่า สนสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน ถามว่า เมื่อเป็นสนสมบัติของแผ่นดินประเภทประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 1304 วงเล็บ 2เนี่ย ถามว่าผลทางกฎหมายมันเป็นยังไงครับ ออกโฉนดได้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าการจะออกโฉนดที่ดินได้หรือไม่ได้ให้ดูอะไรครับ ดูวันที่ยื่นคำร้องคำขอว่า ในห้วงเวลาที่เราไปยื่นคำร้องคำขอนั้นมีกฎหมายกฎกระทรวงระเบียบหรือหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง นะครับปัจจุบันก็ระเบียบกฎกระทรวง 43 ข้อ 14นะครับ บอกไว้ชัดนะครับ ที่สนะสมบัติ ของแผ่นดินประเภทประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ย ถือว่าต้องห้ามออกโฉนด ออกโฉนดไม่ได้ ต้องห้ามออกโฉนด เมื่อต้องห้ามออกโฉนดปุ๊บเนี่ยการที่หน่วยงานของรัฐ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการดูแลรักษาคุ้มครองป้องกัน ผมไม่ได้บอกว่ามีอำนาจอนุญาต นะครับอย่าไปคิดเองเองเข้าใจเองว่า ตนมีอำนาจหน้าที่ในการอนุญาต นะครับหน่วยงานของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่ดูแลรักษาเนี่ย ดูแลรักษาคุ้มครองป้องกัน ระงับข้อพิพาท ร้องทุกข์กล่าวโทษประมาณนี้นะครับหน่วยงานของรัฐไม่ได้มีอำนาจอนุญาตหรือยินยอมให้ใครเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเมื่อมีประเด็นของหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ดูแลรักษาและคุ้มครองป้องกันเนี่ยเขาคัดค้านโดยให้เหตุผลว่าเป็นที่ดินของรัฐ แนวทางต่อไปครับเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยจะไปใช้อำนาจหน้าที่ตามมาตรา 60 แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ที่บอกว่าเมื่อมีข้อ เมื่อมีการยื่นคำร้องคำขอและโต้แย้งสิทธิ์กันในการขอออกโฉนดที่ดินเนี่ยพอไปยื่นปุ๊บมีการโต้แย้งสิทธิ์กันเนี่ย ถ้าเป็นระหว่างชาวบ้านกับชาวบ้านด้วยกันหรือเอกชนกับเอกชนใช้คำนี้ดีกว่า นะครับเอกชนกับเอกชนด้วยกันเนี่ย ตัวเนี้ยใช้60ได้มาตรา60ได้ มาตรา60สรุปสั้นๆเข้าใจง่ายก็คือถ้า มีการโต้แย้งสิทธิ์กันในการออกโฉนดที่ดิน พนักงานเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยมีอำนาจอะไรครับสอบสวนเปรียบเทียบ ตกลงกันได้ก็เป็นไปตามนั้นตกลงกันไม่ได้ก็แจ้งให้อีกฝ่ายไปใช้สิทธิทางศาลภายใน60วันนะแต่วันทราบคำสั่ง ถ้าฟ้องก็รอเรื่องไว้ให้มีคำสั่งโดยคำพิพากษาเป็นที่ยุติว่าจะออกมาในแนวทางไหนอย่างไรถ้าไม่ดำเนินการพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยก็สั่งการ ไปตามนั้น แล้วแต่กรณี นะครับตัวนี้เป็นกรณีของระหว่างเอกชนกับเอกชนด้วยกันแต่ถ้าระหว่างเอกชนกับรัฐรัฐคัดค้านเพราะว่ามันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันปุ๊บเนี่ย นะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานที่ดินจะไปใช้อำนาจหน้าที่ตามมาตรา 60 ที่บอกว่า เมื่อมีการโต้แย้งสิทธิ์กันเนี่ยเจ้าพนักงานมีอำนาจสอบสวนเปรียบเทียบเนี่ย คำว่าสอบสวนเปรียบเทียบก็คือการไกล่เกลี่ยนะครับ หลายคนก็บอกว่าเกลี้ยกล่อมด้วยไหม <laughs> นะครับ ก็สุดแล้วแต่นะสุดแล้วแต่จะคิดนะครับถ้ามาตรา 60 เนี่ย ถ้าใครไปอ่านดูมันจะไม่มีคำว่าไกล่เกลี่ยนะครับเขาจะใช้คำว่าสอบสวนเปรียบเทียบนั่นแหละคือการไกล่เกลี่ยนะครับ เผื่อใครไป อ่านดู ตัวเต็มของ มาตรา 60 ประมวลกฎหมายที่ดินก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับไม่มีอำนาจครับไม่มีอำนาจไปไกล่เกลี่ยเพราะว่าอะไรครับ รัฐ นะครับคัดค้านโดยให้เหตุผลว่าเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันเป็นที่หลวง ที่ต้องห้ามออกโฉนดตามกฎกระทรวง 43 ข้อ 14 นะครับคุณจะมาไกล่เกลี่ยคุณจะมาเกลี้ยกล่อมได้อย่างไรกันใช่ไหมครับเพราะอะไรครับเพราะมันต้องห้ามออกโฉนดแล้ว มันมีประเด็นครับมีประเด็นคนที่ไปยื่นคำร้องขอออกโฉนด ไปฟ้องศาลฟ้องศาลปกครองว่าหน่วยงานของรัฐไม่ดำเนินการเป็นการละเลยต่อหน้าที่อะไรแต่จริงๆเขาบอกว่าการที่ พนักงานเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ย ไม่ สอบสวนเปรียบเทียบหรือไม่ไกล่เกลี่ยและสั่งการถือว่าไม่เป็นการละเลยไม่ได้เป็นการละเลยต่อหน้าที่อย่างที่ผมบอกครับ ที่ดินของรัฐต้องห้ามออกโฉนดอยู่แล้วแต่ถ้าเอกชนกับเอกชนใช้แนวทางนี้ครับโต้แย้งสิทธิการไกล่เกลี่ยไม่ได้ไปใช้สิทธิทางศาลภายใน60วันนะครับ ก็รอ พอฟ้องแล้วก็รอเรื่องไว้แนวทางก็จะเป็นอย่างนี้ หวังว่าจะทำให้ทุกท่านเข้าใจประเด็นนี้มากยิ่งขึ้นไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ